วัดระฆังโฆสิตาราม พร้อมพระสงฆ์องค์ครูบาอาจารย์วัดพระธรรมกายคณากาว่า วัดลาวไอกาว่าแล้วก็องค์ครูบาอาจารย์ท่านจันทรคุณพระมหาน้อยเดินทางมาจากประเทศไทยอาจารย์พระครูศรี ชีวิตธรรมรงค์แล้วก็คณะสงฆ์องค์ครูบาอาจารย์ได้เมตตาจัดรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมวัดระฆังญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นนะในเวลานี้ขอรัตนานิมนต์โดยเคารพครับผม นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้รับบิณฑบาตครับ วันนี้พระสงฆ์หมู่ใหญ่นะญาติโยม ถวายทานโดยทารก ถวายทานโดยทารก จะได้พบ บุญกุศลอันยิ่งใหญ่วันนี้ทีมลูกศิษย์นะทีมเด็กวัดก็เตรียมถุงให้พร้อม
ไม่ผูกผมไม่ผูกที่มาจากไหนเลย
ช่างภาพเราเก็บภาพหน่อยเนาะสาธุอนุโมทนาเก็บภาพประวัติศาสตร์วันนี้
ข้าวที่ไหนล่ะ ถ่ายรูปให้ โทษเด้อ มันมีจุดประสงค์ใช่ไหม จุดประสงค์เดี๋ยวหา
วันนี้ถือว่าบุญกุศลอันแรงกล้าบุญกุศล อันยิ่งใหญ่ ที่ ใครที่ยังไม่มีของใส่บาตรโยมทำบุญได้นะเท่าไหร่นะ1,000
ใจเกิน